สู้ไปด้วยกันนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะทุกๆคน สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจยายอ้วนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สู้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางค่ะ พ่อใหญ่พาไปซื้อ แป๊บสวนส้มอีกแล้วมื้อนี้ สวัสดีแล้วก็ยังผิด แล้วเรายังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เราจะผิด มากเลย ไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงนะคะ ผิดกฎนะ ขนาดคนผ่านกฎผ่านเกณฑ์สวยมากนะคะ นี่คือวัด บ้านแพ้ว บ้านแพ้ว บ้านแพ้วแล้วก็สวนส้มใช่ไหม
อย่างสวนส้ม
ออกมานอกเมืองก็จะ ห่างๆหน่อยแล้วก็มี เนี่ยมีต้นไม้ สวยๆสวยๆนะคะ ข้างทางให้ดูนะคะ สวยไหมคะ ไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงนะคะ ผิดกฎนะ ขนาดคนผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ระยะทางก็ไกล ไกลอยู่นะคะ ถ้าไปซื้อใกล้ของมันจะ สู้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางค่ะ เฮาสิมีรายได้นะเขา คันเฮาเฮ็ดบ่ถืกกฎถืกเกณฑ์เขาก็บ่ผ่านง่ายดอกพี่น้อง พยายามให้มัน ได้ไปถนนนี่ก็ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกัน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกัน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ
ออกกันได้หมดแล้ว
อันนี้ออกกันได้หมดแล้วพ่อใหญ่บอก ไปสวนส้มไกลเหมือนกันนะคะ ไกลมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปเรื่อยๆ ลอยกระทงวันไหนเนี่ย ทางด่วน ทางด่วน พ่อใหญ่จามเหรอ ได้อีหลีพี่น้อง ได้อีหลี ได้เด้อ ยายอ้วนพยายามบอกสุคนแล้วว่า จะเยอะเพราะว่าข้างในจะเป็นโรงงานเยอะ แต่ก็มีต้นไม้สวยมาก จะลอดสะพานแล้วนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนแล้วพ่อ
บางแก้ว
ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ยายอ้วนจะถ่ายแต่ต้นไม้ให้ดูนะคะ ไปนะคะ สู้ๆกันไปนะคะ อย่าปล่อยมือกัน <laughs> จูงมือไปด้วยกันนะคะ ไปถนนนี่ก็ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เฮาสิได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ข้อห้ามเพิ่นหลายแฮงซุมื้อนี่ ขอบคุณนะคะ นี่คือวัด เพื่อนหาฝูง มันผิดเพื่อน ชวนกันก็บ่ได้เด้อพี่น้อง บ่ต้องชวนดอกเด้อ บัดนี้เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิผิดเพิ่น เห็นกัน ยายอ้วนก็ทำงานด้วยแหละ เดี๋ยวยายอ้วนสิให้เบิ่ง ระยะทางก็ไกล ไกลอยู่นะคะ ถ้าไปซื้อใกล้ของมันจะถนนนี่ก็ได้ โอเคค่ะ ลอยกระทงวันไหนเนี่ย ทางด่วน ทางด่วน เฮาสิได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ข้อห้ามเพิ่นหลายแฮงซุมื้อนี่ ขอบคุณนะคะ คันผู้ใดเห็นกับข้าวกับน้ำบ้านไผกะย่างเข้าไปกินโลดเด้อพี่น้องบ่ต้องเอิ้นกันดอกเด้อเอิ้นแล้วก็ว่าผิด ออกมานอกเมืองก็จะ ห่างๆหน่อยแล้วก็มี เนี่ยมีต้นไม้ ออกมานอกเมืองก็จะ ห่างๆหน่อยแล้วก็มี เนี่ยมีต้นไม้ ขอบคุณมากนะคะ เลี้ยวแล้วเลี้ยวไปทางสวนส้มย่างเข้าไปโหลดเด้อพี่น้องเห็นบ้านไผก็แวะเข้าไปโหลดเด้อ กฎเพิ่นออกมาหลายคักกระดอซุมื้อนี้เฮาสิมีรายได้นะเขา คันเฮาเฮ็ดบ่ถูกกฎถูกเกณฑ์เขาก็บ่ผ่านง่ายดอกพี่น้อง พยายามให้มัน ได้ ยายอ้วนก็พยายามสุดๆอันใดมันผิดก็พยายามหลีกเลี่ยง สู้ๆกันจะเยอะเพราะว่าข้างในจะเป็นโรงงานเยอะ แต่ก็มีต้นไม้สวยมาก วัดพรหมคุณาราม วัดพรหมคุณาราม สวยสวย สวยมากแล้ววันนี้ ไปซื้อของได้จ้า สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจยายอ้วนนะคะขอบคุณมากๆนะคะ เฮาสิมีรายได้นะเขา คันเฮาเฮ็ดบ่ถูกกฎถูกเกณฑ์เขาก็บ่ผ่านง่ายดอกพี่น้อง พยายามให้มัน ได้ เลี้ยวไปทางสวนส้มแล้วนะคะ เลี้ยวออกจากถนน ทางไปบ้านแพ้ว นี่เขาก็กำลังสร้างทางด่วนนะคะ สร้างด่วน โรงงานผลิตเอง โรงงานผลิตเองนะคะ สวยมากเลยค่ะ หยังหลายแล้ว ก็เข้าไปเบิ่งเขาเด้อจ้าเด้อ พวกเฮาสิได้ผ่านไปนำเขา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เอิ้นกินหยังกันก็บ่ได้ผิดเพิ่นว่า นิ่ง แบบเต็มหน้าจั่งซี้ ให้เห็นแบบชัดๆ อย่าภาพมัว เอาลงเด้อพี่น้องเด้อ นำกูรูเพิ่นเด้อ อันใดมันผิด เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยง ได้อีหลีพี่น้อง ได้อีหลี ได้เด้อ ยายอ้วนพยายามบอกซุคนแล้วว่า พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เอิ้นกินหยังกันก็บ่ได้ ผิดเพิ่นว่า คันผู้ใดเห็นกับข้าว